หลังนี้มีอาการครับ เป็นปลาค่อครับ นั่นๆๆๆ อ้าว เพิ่งหลุดเด้อ ถอดครับ นะครับ ครับผม บรรยากาศยามแลงครับ อีสานบ้านเฮาครับผม สวยงามเสมอครับผม ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ กลับมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ทุกอย่างกะมีแฮงมีพลังใจในการทำงาน กะสู้บ้านเฮาบ่ได้จักหม่องดอกครับผม นะครับ กลับมาหาใส่เบ็ดนะครับผม นี่ครับ ต้มปลาเฮาเป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับพี่น้อง เฮ้ย ต้มปลาครับ สุดยอดเมนูครับผมมื้อนี้ ฮะ กินข้าวนำกันครับผมนะครับ กินข้าวแล้วก็จะได้ไปยามเบ็ดพี่น้องนะครับ เอา ขออนุญาตกินข้าวกันครับผม เฮ้ย เบิ่งครับ สีไหม สุดยอด สุดยอดครับผม สวัสดีครับผมนะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 40 ครับผม พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ เอามาทั้งเบ็ดมื้อนี้ 80 หลังครับผมนะครับ เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ กะค่ำมาแล้วครับ มากับพรานม่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นก็ไปยายเบ็ดอยู่ครับผม ผมก็เพิ่งออกมานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปยายเบ็ดก่อนครับผมนะครับ มันค่ำแฮงแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจั่งมาถ่าเบิ่งรอบยามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตหายายเบ็ดก่อนครับผม ค่ำแล้วครับผม ยายเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเสียบเหยื่อแล้วครับผม เพราะเฮาต้องหาแนวเป็ดกินแลงเนาะพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับผม 6 โมงครึ่งครับ ยายเบ็ด ยายเบ็ดเกือบชั่วโมงพี่น้อง 50 นาทีครับ นี่ก็เลย นี่ครับ เสียบเบ็ดแล้ว เรียบร้อยครับ หลังแรกแหกหมานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาหาอยู่หากิน ให้ลูกหลานได้ปูได้ปลากลับบ้านเด้อ เน้นปลาเด้อ บ่เน้นปูเด้อปู่เด้อ เอาครับผม หลังแรกแหกหมานครับ อ่ะ ครับผม เสียบเหยื่อครับ อากาศเอ้าๆครับมื้อนี้ เมฆสีหลายๆ คาดว่าน่าสิตกอยู่ครับ แต่ว่าให้ไปตกตอนเช้านะพี่น้องเนาะนะครับ คันตกตอนนี้ปลาบ่กินเบ็ด <laughs> เรียบร้อยครับ ดีครับผม เรียบร้อยครับ เพิ่งใส่บางอย่างนี่ครับ มันจะเป็นปลาเข็งครับนี่ เข็งถืกเบ็ด โอ้ย หลุดแล้วครับผม <laughs> เพิ่งเสียบเหยื่อนะครับ โอ้ ใส่ตะเว็นครับ บ่เป็นหยังครับผม ตามเหยื่อครับ ครับผม บรรยากาศยามแลงครับ อีสานบ้านเฮาครับผม สวยงามเสมอครับผม ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ กลับมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ทุกอย่างกะมีแฮงมีพลังใจในการทำงาน กะสู้บ้านเฮาบ่ได้จักหม่องดอกครับผม นะครับ กลับมาหาใส่เบ็ดนะครับ สู่พี่สู่น้องกินครับผม ว่าแต่ได้ออกหมายใส่เบ็ดก็มีแฮงครับผม <laughs> ตามเหยื่อทันแล้วเลยครับผม เว้าหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตตามเหยื่อต่อเลยครับผม แต้มแรกครับ ปลาค่อครับ ค่อน้อย เพราะว่าเสียบเหยื่อบ่ทันแล้วครับ เสียบได้ไปเกือบครึ่งแล้วครับ ได้ยินเสียงหลังนี้ว่าแต่เสียบลงกินเลยครับ แต้มสวยๆครับ แต้มแรกครับ ใส่ป่น แต่ว่าสิเอาพอได้เฮ็ดกับข้าวแลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต้มแรกแหกหมานครับผม เก็บกันครับผม หลังนี้มีอาการครับ โอ้ ปลาค่อป๊อกอีกแล้วครับผม ปลาช่อนป๊อกครับ พอเฮ็ดกับข้าวครับ ตัวน้อยกว่าตัวที่แล้วครับ แต่ว่ากะเฮาเก็บกับแต้มเป็นกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม แต้มที่สองครับ เก็บครับผม หลังนี้หมูบครับ เสียกแบบตึงเปี้ยพี่น้อง อยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ ปลาค่อครับ เห็นแล้วครับ เป็นปลาค่อนะครับ แต้ม อุ้ย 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 หลุดพอดีครับ โอ้ น้ำถืกกล้องครับพี่น้อง แต้มสามครับ ใส่ป่นครับผม มันหวานครับผม นะครับ เก็บแต้มครับผม หลังนี้มีอาการครับ เกี่ยวกับเขาอุ้มหนุ่มเลย อยู่บ่ล่ะพี่น้อง อุ้ย อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 อ้าว ปลาค่อครับ โอ้ย ปลาค่อไม่ใส่นี่ไปเลยครับ ปลาค่อป๊อกครับ รุ่นท่อด้ามมีดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เก็บแต้มครับผม แต้มที่เท่าไหร่ แต้มที่ 4 บ่ อ่ะ เก็บก่อนครับผม เฮาเสียบเหยื่อเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งครับ เสียบเหยื่อแล้วพอดีนะครับ บางอย่างเฮาเก็บนำปู่นำย่าแล้วล่ะครับผม เก็บนำปู่นำย่าแล้ว มากับพรานหม่อนครับ พรานหม่อนเรามาแล้ว ยามมาแล้วครับผม ขอบคุณครับของเรา ฮะ โอเคครับผม ผมจะพักจักหน่อยนะครับ พักจักหน่อยแล้วเอาสิออกไปยามรอบแรก ออกไปยามรอบแรกเสร็จ ผมก็สิได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ นี่ครับ เฮาสิมาดังไฟตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มาดังไฟตรงนี้ เพราะเฮาถางออกแล้วครับ ถางออกแล้ว อ่ะ โอเคครับผม ขออนุญาตพักสักครู่นึงครับ เดี๋ยวจะจัก 10-20 นาทีครับ เดี๋ยวพาออกไปยามรอบแรกนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 55 ครับ 56 แล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดครับผม รอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นจังไดครับ หลังนี้ อ่ะ หล่อนครับผม ขออนุญาตตามเหยื่อครับผม หลังนี้มีอาการครับ เป็นปลาค่อครับ นั่นๆๆๆ อ้าว เพิ่งหลุดเด้อ ถอดครับ นะครับ แต้มแรกครับผม สำหรับยามรอบแรกครับ ปลาค่อป๊อกครับ โอ้ย ตัวเท่ากันเบิดเลยครับ ปลาค่อ รุ่นนี้เลย รุ่นป่นครับ มันๆ ครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนครับผม หลังนี้มีอาการครับ เป็นปลาค่อป๊อกรุ่นเดียวกันอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย หลุด <laughs> หลุดซ้ำครับผม เฮ้ย คาตะฝอยครับ คาตะเบิงบางอย่างหลุดซ้ำ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตามเหยื่อครับผม ครับ ส่วนมากนี่บ่หล่อนนะครับผม แต่ปลาเข็งหลายเลยครับ หลังนี้หมูบครับผม หลังนี้หมูบเลย อู้ หมูบจำน้ำครับ อยู่บ่น้อ ปลาหยังน้อนี่ ปลาไหลบ่ บ่กล้าจกครับพี่น้อง หามันเป็นงู โอ้ ปลาค่อครับ เห็นแล้วครับผม ปลาค่อครับ มันตายแล้ววะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ ปลาข่อครับ ช่อนป๊อกครับผม <laughs> นี่ครับผม อ่ะ แต้มที่ 2 ครับ มีแต่รุ่นนี้หมดเลยครับ รุ่นด้ามพร้าครับผม ด้ามมีดด้ามพร้าครับ อ่ะ เก็บแต้มครับผม หลังนี้มีอาการครับ เป็นปลาดุกครับ แต่ว่ารุ่นลูกครับ โอ้ย พี่น้องมึง ถืกกัดครับ น่าจะเป็นงูครับนี่ นี่ครับ นี่ถืกฮอยงูนี่ครับ ฮอยแข้วงูนี่ สองแข้ว เอา เก็บครับผม นะครับ แต้มที่เท่าใดนี่ <laughs> แต้มที่ 3 บ่ครับ รอบแรกเนี่ย เก็บก่อนครับผม เอาแล้วครับ หลังนี้เบิ่งครับ แนมมาบ่เห็นฮอดเบ็ด ใส่ไว้นี่ครับ ถืกดึงจ้องมานี่พี่น้อง ปลาไหลบ่หือ อู้ ปลาไหลอีหลีครับ ถืกอีปูซอยแล้วพี่น้อง อีปูซอยแล้ว ปลาไหลจริงๆ ครับ นี่ครับ <laughs> แต้มที่ 4 ครับ ปลาไหลครับผม ตุยแล้วครับผม ตุยเย่แล้ว อ่ะ เก็บกันครับผม หลังนี้มีอาการครับ อู้ ปลายังไง นี่คือปลาเข็งได้ไปแล้วพี่น้อง หลุดไปละ อุ้ย หลุดครับ อู้ย น่าจะเป็นปลาเข็งครับ ปลาเข็งหลายพี่น้องนะครับ เป็นซาวแล้วครับผม แต่ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ขออนุญาตตามเหยื่อครับผม หลังนี้บ่ตีงครับ แต่ว่าเห็นโตแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ ปลาช่อนป๊อกครับผม เบิ่งกัน โอ้ย กินมุมปากครับผม กินมุมปาก สามารถดึงขึ้นได้เลยครับผม นี่ครับผม โอ้ย มันกระดุนใส่นี่ครับผม ใส่ด้ามมีดครับ <laughs> ใส่ด้ามมีดครับ โอเคครับผม เก็บแต้มครับ แต้มที่เท่าไรล่ะ ที่ 4 หรือที่ 5 <laughs> รอบแรกนะครับผม เอา สวยๆ ครับผม เก็บครับผม มีอาการครับ อู้ ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งนี่ผมได้หลายแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ผมได้ถ่ายครับ โอ้โห มันปลาเข็งครับ มันตัวปลาเข็งครับ พู้นนะ 3 นิ้วครับ ปลาเข็งตัวนี้ มันๆ ครับผม นี่ครับ โชว์ตัว โชว์ตัว นี่ครับ มันๆ ครับผม นะครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เสียงดังมาแต่ไกลเลยครับ หลังนี้เป็นปลาอะไร โอ้ ปลาค่อครับ ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกอีกแล้วครับผม ดึงขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็มีอาการครับ นี่ครับ ช่อนป๊อก หลังนี้มีอาการครับ อู้ หลังนี้ก็ปลาค่อป๊อก ช่อนป๊อกขึ้นครับ ดึงขึ้นเลยครับ โอ้ย สองตัว ตัวท่อกันเลยครับผม ปลาค่อปีนี้นะครับ ท่อด้ามพร้าเบิดเลยครับ มีแต่ปลาค่อไซส์เดียวเลย ไม้นี่นะครับ สองแต้มครับผม จักแต้มที่เท่าไหร่ละ อ่ะ เก็บไปก่อนครับผม มันหมานครับผม มันหมานครับ สองแต้ม กินเลี้ยงหลังเลย มันหมานครับผม ครับ ผมก็เห็นปลาดุกครับผม ปลาดุกนี่เป็นแต้มที่สองครับ มันบ่ใหญ่เลยครับปลาดุกนี่ ดุกน้อยครับ นะครับ ดุกน้อย เก็บแต้มครับผม ต้องไข่อองลองเลย สนิกับไข่ครับผม นะ ได้ปลาดุกแต้มที่สอง <laughs> โอเค ปลาดุกนี่แหละครับผม ส่วนมากมีแต่ปลาค่อครับไม้นี่ โอ้ย ฮะ มันหมานครับผม มีอาการครับ ปลาดุกครับผม เออ ปลาดุกก็มีแต่ไซส์นี่แหละครับผม ไซส์ก็สามตัวปนครับ <laughs> นี่ครับ หลอดครับ ตัวพอๆกันกับด้ามฉมวกผมครับผม นะ โอเคครับผม เก็บแต้มครับผม หลังนี้เนี่ยมาหงายท้องปังงางอยู่ครับ ตายไปละ ตุยไป อู้ ยัง ยัง ยังครับ ยัง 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 จับก่อนเลยครับ กันเหนียว อ่ะ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ ตัวนี้ ด้ามพร้าคือกันครับ อ่ะ เก็บแต้มครับผม ของกอเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ของกอเขาออกบ่ได้ อ่ะ เก็บแต้มกันครับผม หลังนี้ดีครับผม ช่อนป๊อกครับ ช่อนป๊อก โอ้ย รุ่นนี้เลยพี่น้อง รุ่นด้ามมีดโต้นี่ไหมครับ หลายครับ <laughs> เอา เก็บแต้มครับผม มันหมานครับผม หลังนี้ก็มีอาการครับ ช่อนป๊อกอีกแล้วพี่น้อง นี่แต่รุ่นนี้ครับ ไม้นี่ ก็อีกจักเดือนหนึ่งเอาเหยื่ออีปูมาใส่ยามเว็นครับ นี่ครับ มีแต่รุ่นทอดด้ามพร้า ด้ามพร้าเลยครับผม มันๆครับผม อีกเก็บอีกแต้มครับ จักแต้มที่เท่าใดเราบ่รู้ละ รอบแรกนี้ <laughs> อ่ะ มันๆครับผม เก็บก่อนครับผม ยามเบ็ดรอบแรกเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เฮาสิทำการคั่วปลา ต้มปลาพี่น้องนะครับ ต้มใส่ปู ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาเสี่ยมครับ นี่ก็อีปูครับผม นะ เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟก่อนครับผม อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวถ่าไอ้หม่อนมาครับ พรานหม่อนครับผม อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟคั่วปลาครับผม ต้มปลาครับ ต้มปลาใส่ปู แล้วก็สูตรเด็ดครับผม ใส่แจ่วบองพร้อมพี่น้องนะครับ ใส่แจ่วบองเข้าไป แล้วก็ดึกรสดีลงครับ ใส่เกลือจักหน้อยครับ แก้คาว ใบมะกรูดหัวหอมลงไป สีเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วครับผม ให้รอให้ปลาเปื่อยๆอีกจักหน่อยครับผม ก็พร้อมเสิร์ฟครับผม นะครับ ทีมงานเฮามาวันนี้ครับ พรานหม่อนครับผม พรานหม่อน <laughs> นี่ครับ ผัก มา โอเคครับผม เดี๋ยวปรุงหม้อแล้วจะได้ถ่ายเบิ่งมาอีกจักรอบหนึ่งครับผม แซ่บๆครับ โอ้ หอมดีขนาดนี้พี่น้อง เอาให้ปลาเปื่อยจักหน่อยครับผม ผม นี่ครับ ต้มปลาเฮาเป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับพี่น้อง เฮ้ย ต้มปลาครับ สุดยอดเมนูครับผมมื้อนี้ ฮะ กินข้าวนำกันครับผมนะครับ กินข้าวแล้วก็จะได้ไปยามเบ็ดพี่น้องนะครับ เอา ขออนุญาตกินข้าวกันครับผม เฮ้ย เบิ่งครับ สีไหม สุดยอด สุดยอดครับผม สุดยอดหลาย เป็นไงครับ
จัดการครับ
สุดยอดเลย การันตีครับผม ต้มปลา
เชฟระดับมือพักการ โอ้ บ่แม่นพิการ
<laughs> ฮะ โอเคครับผม กินข้าวนำกันครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปยามเบ็ดรอบที่สองครับผม ครับผม นะครับ หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วครับ พักจักคราวหนึ่งกะพาพี่พาน้องยามเบ็ดรอบแรกครับผม เออ แม่น รอบที่สองครับ สิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหลังแรกแหกหมานครับ เป็นไง โอ้ย ปลาเข็งครับ เอา เก็บกันครับผม มาครับผม แต้มแรกครับ ช่อนป๊อกครับ รุ่นด้ามพร้าครับ รุ่นด้ามมีดครับ ป๊อกน้อย ป๊อกน้อย อ่ะ เก็บครับผม แต้มแรกครับผม มันๆครับ นี่มีอาการครับ ดึงคันเข้าในนี่ คาดว่าน่าจะเป็นปลาไหลครับ คาดว่าน่าจะเป็นปลาไหล แม่นบ่ อู้ อีหลีครับ นี่ ปลาไหลอีหลีครับ ตุยเย่แล้วครับผม ปลาไหล <laughs> อ่ะ แต้มที่ 2 รอบนี้ครับผม เก็บครับผม นี่เอาอีกแล้วครับ มีอาการครับ โอ้ เป็นปลาช่อนป๊อกครับ แต่ถืกอีปูหนีบพี่น้อง โอ้ มันเบิ่งบ่ได้นะครับ อ่ะ เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาปลดก่อนครับผม เพราะว่ามันบาดแฮงพี่น้อง มันสิติดเหลืองนะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆครับผม อ่ะ หมานๆครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ โอ้ ปลาเข็งแม่ 150,000 ครับ เห็นไหมครับ ปลาเข็งแม่ 150,000 โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ โอ้ โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ โอ้ พันก่อเขาแฮงครับ เอา ยกขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยกเลย ยกเลย ยกบ่ได้ คาหยัง คาหยัง อย่าหลุดเด้อ นี่ครับ เอา ปลาเข็งไหม 3 นิ้วครับ ต้องเบิ่งลายนี่ สู เอา แต้มที่สวยครับ แต้มที่ 4 ครับผม เก็บครับผม มันหมานครับ หมานครับ หมู่เป็นหมู่พี่น้อง หมู่เป็นหมู่ อุ้ย โอ้ย มันตุยเย่แล้วบ่พี่น้อง อีปูเต็มเลยครับ โอ้ย อีหลีครับ อีปูเต็มเลย อ่ะ นี่ นี่ อีปู โอ้ ตุยเย่แล้ว <laughs> เอา เก็บครับผม นะครับ ให้เบิ่งหลายบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวติดเหลืองครับผม อ่ะ เก็บก่อนครับผม หลังนี้มีอาการครับ มีอาการ โอ้ เป็นพี่หนวดครับ พี่หนวดครับ เห็นหนวดหนวดแล้ว พี่หนวด พี่หนวด พี่หนวดครับ พี่หนวด โอ้ มันหมานครับ จักแต้มที่เท่าใดแล้วล่ะพี่น้อง ลืมนับแล้ว <laughs> หลงหมดละ บ่ห้าก็หกครับ เอา มันหมานครับผม พี่หนวดครับผม ดุกนาครับผม มันหมานครับ หลังนั้นเพิ่นปลดปลาดุกครับ หลังฝั่งตรงข้ามพี่น้อง โอ้ อิหยังล่ะพี่น้อง ว้าย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บักตาเตี้ยครับ โอ้ย มันกินเบ็ดผม กินปลาครับ กินปลา นี่พี่น้อง ดำปื๊ดครับ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ขนคิงลุกครับ <laughs> ผมสิเอาไว้นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาไว้นี่เลยครับ <laughs> ย้านครับผม เอาออกบ่ได้ดอก ปลดบ่เป็นพี่น้อง ปลดลองเบิ่งบ่ โอ้ เอาพี่น้อง ออกแล้ว โอ้ย มันมากินปลาเข็งผมครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับผม เก็บก่อนครับผม แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าปลาหยังกิน โอ้ โอ้ ปลาดุกครับ ผมยังแฮงย้านงู หลอนงู โอ้ แบตโทรศัพท์เบิดครับ เปิดแฟลชบ่ได้พี่น้อง นะครับ โอ้ จังซี่นี่แหม จังเอิ้นว่าปลาดุก นี่พี่น้อง นี่ครับ จังเอิ้นว่าปลาดุกเนี่ยนี่ บื้อ ตัวบักใหญ่ครับ ตัวนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าปลาค่อที่ผมได้ <laughs> ปลาดุกตัวนี้ครับ ปลาดุกนาตัวนี้ โอ้ย ท้องไข่เองเลงเลยครับผม เอา มันหมานครับผม เก็บแต้มครับ ถึงกับถอนคันเบ็ดครับ ปลาอีหยังครับ มันงูอีกแล้วบ่พี่น้อง อยู่บ่ เสียวๆ งูกินปลาครับ โอ้ย เกี่ยวกับเขาอุ้มนี่ครับ หลุดละมั้ง หลุดหรือยัง พี่น้อง หลุดหรือยัง บ่กล้าเอามือจับเบิ่งครับ พันอุ้มๆ จังซี่ ปลาอีหยังพี่น้อง ปลาค่อบ่ มันหลุดแล้วครับนี่ หลุดแล้วเนาะ เช็คแล้ว โอ้ หลุดแล้วครับ หลุดแล้ว เห็นโดนเบ็ดแล้วครับนี่ นี่โดนเบ็ดพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม ตามเหยื่อครับ น้องยานี่เบ็ดง้างเลยครับ แปลว่าเจอของแท้ครับนี่ ตรงนี้ใส่ครับตัวนี้ โอ้ เสียดายครับ มาช้าไปหน่อยนึงพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังครับผม ถอนคันเบ็ดล่าเลยครับ ฮะ โอเคพี่น้อง อ่ะ หลังนี้ก็จะได้ น่าจะบ่ได้ใส่ครับ เก็บก็เลยครับผม หลังนี้มีอาการครับ หนวดครับ ไอ้หนวดครับ ไอ้หนวด แบตกะสิเบิดพี่น้อง เหลือ 10 เปอร์เซ็นต์ครับ ได้ส่ำใดส่ำนั้นครับผม ไอ้หนวดครับผม อ่ะ ประหยัดแบตพี่น้อง อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันๆ ครับ เก็บแต้มครับผม ครับผม ยามรอบที่แล้วนะครับ ได้ปลาดุกทั้งหมดสี่ตัวครับ ปลาค่อสาม ปลาเข็งแม่แสนห้าจังซี่ครับ ปลาเข็งแม่แสนห้าอีกสองครับ ปลาไหลสองครับผม โอ้ หมานๆครับผม แบตโทรศัพท์เบิดแล้วครับ อาจจะได้กลับบ้านรอบนี้พี่น้องนะครับ จังใดก็ถ้าลุ้นถ้ายามนำกันมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายปลารวมให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านแล้วครับผม ไว้เจอกันรอบเช้าครับ ครับผม กะกู้เบ็ดมาแล้วครับ ทีแรกว่าสิมายามมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแบตโทรศัพท์เบิด เทิงฟ้าฝนมาครับ นี่ครับ ไปกู้มาแล้วเมื่อกี้นี่แหละนะครับ เบิ่งผลงานรวมนะครับผม ผลงานรวมของเรานะครับ โอ้ ก็ถือว่าหมานครับมื้อนี้ <laughs> หมานอยู่ครับผม สุแนวปลากะสิโลบ่หลุดครับ แหะ 2 โลพุ้นละไป นี่ครับ เบิ่งของนี่ ป๊าดโถ สุดยอดครับ สุดยอด ได้ทุกคนครับผม เอา โอเคครับ กะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้องแท็บเล็ตนี่ กล้องหน้ามันบ่มีไอ้เปิดแฟลชครับ โอเคครับผม ขออนุญาตลาไปด้วยบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ